ครับผมพี่น้อง ได้แล้วครับของไงมือนี้ น่าจะเครื่องโล่ได้อยู่ครับ ตัวงามอยู่ปลาเครื่องมือนี้ นะครับมากับพี่สงกรานต์ สองคนแหละครับพี่สงกรานต์ซัดไปละสามครับ ผมมาก็ได้สองตัว นะ
แต่ตัวน้อย
น้ำโขง นะครับน้ำโขงคือเก่า นะครับ เหยื่อก็ไส้เดือนเหมือนเดิมนะครับ โอเคอยู่พี่น้องตัวงามอยู่ปุ่นนะเงียงเพิ่นนะ เงียงบักแหลมเลย ครับ
เอาละ
ปลากดคังนะครับหางแดงนะครับนี่ปลากดคังแม่น้ำโขง
กัน
นะครับ ครับผมก็โอเคครับเอาซ้ำอีกก่อน ครับพี่น้องไอ้สงกรานต์ได้ขึ้นมาอีกตัวหนึงแล้วนะครับปลากดคังไซส์สวยเลยจับสองมือด้วย ลองจับสองมือโชว์มันมึงดู
จะปานพาท่านแล้ว
นะครับนี่ปลากดคังได้อีกแล้วตัวสวยเลยนะครับหันคางเนี่ย หันทางสันเห็นแต่ปากเลยไม่เห็นตัวเลยนี่ เบิ่งหน้าอย่างแย่งไฟมาก <laughs> เดี๋ยวถ่ายเบิ่งกันต่อไปครับพี่น้องว่าจะได้เพิ่มอีกบ่ ครับผม
โอ้โหหลุดต่อย
ครับผม ได้เพิ่มอีกตัวนึงแล้วครับพี่น้อง ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ปลากดคัง โอ้
ของข่อยกิโล
ฮะ
ของข่อยกิโล เอาเศร้าละ
เอาคอยการจะกินครับพี่น้อง
โอ้
เอาเบิ้งน้ำกัน
เนี่ย
เบิ้งน้ำกัน เบิ้งน้ำกันพี่น้องเบิ้งน้ำกัน อยู่
โอ้ยหลุด
บ่อยู่
โอ้
<laughs> ครับผมกะ
หายตัวนึง
ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวใส่กระช่างนะครับผม ครับโอเคครับเดี๋ยวเบิ้งถ้าเบิ้งกันต่อไปนะครับ
หายไปตัวนึงเนี่ยก็ได้
ครับผมพี่น้อง กะคือสิได้ซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ ปลาบ่เขาแล้วครับกะตอนนี้เวลา สามทุ่ม 35นะครับ น้ำตายแล้วพี่น้องปลาบ่ขยับแล้วครับ นิ่งสนิทเลยนะครับเบิ่งผลงานของผมจะโตเนาะมัน วันนี้นะครับ เดี๋ยวเด้อ1 2 3 4ได้4โตครับพี่น้องแต่โตงามอยู่ ตัวงามอยู่นะครับมียักษ์ใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัว กำลังแก่ง2ตัวแล้วก็ตัวน้อยอีกตัวหนึ่งนะครับ 4ตัวนะครับ เดี๋ยวไปย่างไปเบื้องปลาของไอการครับพี่น้อง เบื้องปลาของไอการกันเราเรียกตัว ใส่เบื้องปลาเจ้าเรียกตัวมึงดู
เดี๋ยวยกมันขึ้นรถต่างคู่เนาะ
ยกกระช่างมึงดู เลิกละจะได้เมื่อแล้ว จังหน่อยลูกเมีย เฮ็ดบุญหาเด้ <laughs> ไหนดูซิ โอ้ ไหวคืออบๆนะครับ หลายตัวอยู่ 5-6 ตัวเหมือนกันพี่น้องเดี๋ยวหลายก็ผมอีก 5-6 ตัวพุ่นนะเอ้า นี่แหละครับ วิถีชีวิตชาวประมงริมแม่น้ำโขงนะครับ ขั้นเบ็ดหนึ่งหลัง
คนละหลัง
ขั้นเบ็ดหนึ่งหลังขี่กระเดือนครับนี่ครับเนี่ย เบิ่งเอาเด้อ นี่ไส้เดือน เท่านั้นละนะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครับผม เอา เดี๋ยวยังค่อยกลับไปสรุปอยู่บ้านที่ถ่ายรูปชัดๆให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับโอเคครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับพี่น้องครับกับผลงานมื้อนี้นะครับปลากดคัง4ตัวนะครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบเบิ่งนะครับ โอเคป่ะครับพี่น้องพอได้ป่ะตัวงามมาได้เนาะ ครับผม ก็ได้ปลากดคังมา4ตัวนะครับ ส่วนพี่การไอการเล่าก็ได้อยู่5-6ตัวแหละครับ ประมาณนี้แหละ ก็ ขนาดก็สูสีกับของผมอยู่นะครับแต่รู้สึกว่าของผมมื้อนี้ตัวนี้จะใหญ่สุดนะครับ ตัวนี้ใหญ่สุดละมื้อนี้ก็เครื่องโลได้อยู่ นะครับตัวนี้ ก็โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเนาะเมื่อย <laughs> เมื่อยครับพี่น้อง เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ